และนี่ก็คือมหาทีมเชฟป้อมเชฟเอียนเชฟตู่ เรียงกันเป็นตับกับการป่าพิซซ่าฮัทหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์เข้าหน้าศัตรูอย่างโหดร้ายและทุกทรมานจนเครื่องของคุณนั้นแทบจะค้างได้กันเลยทีเดียวฮะ
มันติดระเบิดด้วยเหรอวะเนี่ย
เอาเลยครับแล้ววันนี้ก็มาถึงกับการรวมตัวเชฟป้อมเชฟเอียนเชฟตู่
สวัสดีครับ
ทุยไม่ใช่ <laughs> เชฟอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้
และตอนนี้ทำไมคนในเซิร์ฟมันเยอะกันแปลกๆและนี่ก็คือ มหาทีมเชฟทั้งหมด เจ็ดสิบห้าตัว
ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่าหรือว่าใครรับ damage ของเชฟไม่ไหวจนนั้นหลุดออกเซิร์ฟไปแล้วก็ติดตามรับชมได้เลยนะครับ ว่าใครจะเป็นผู้เหลือรอดชีวิตในด่านเชฟเอียนเชฟตู่และเชฟป้อมทุย
และนี่ก็คือสุดยอด มหาโคตระทีมเชฟนะครับ
ฮันแน่คิดว่าผมจะแจก เชฟเหมือนกับเซลล์ Cameraman อย่างนั้นเหรอ แน่นอนผมก็แจกเหมือนเดิมกิจกรรมง่ายๆนะครับเข้าไปคอมเมนต์มีมที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับก็จะมีลิงก์กลุ่มอยู่ให้เข้าไปคอมเมนต์มีมกันคนละหนึ่งอันพร้อมชื่อตัวละครด้วยนะครับทำไมแจกเจทำไมมีมชื่อตัวละครผมไม่รู้นะและผมก็จะแชทส่วนตัวเข้าไปนะครับเพื่อทำการรับของรางวัลนะครับผมก็จะมีสามรางวัลรางวัลปลอบใจนะฮะเชฟแล้วก็อีกหนึ่งรางวัลนะครับก็จะเป็นพวกตัวแดงนะครับแน่นอนว่า เรามาลุ้นกันดีกว่า ว่าในเกมนี้ใครจะเหลือรอดเป็นคนสุดท้าย
ไอ้เชี่ยไม่ใช่ survival นะเว้ย
ใครที่คอมระเบิดและก็ตุยเย่ก่อนเพื่อนกันนะครับเนี่ย
Вот это надо почитать.
Я сейчас выключу.
Мама, да выслушай!
เฮ้ยรู้หรือยังครับเนี่ยร้าน EditMeis มีบริการใหม่แล้วกับ EditMeis EditMeis Shop บริการรับฟาร์มเข้าตรงนี้เลยแล้วก็จะมีเฮ้ย Toilet Tower Defense เยเคก็บริการ Toilet Tower Defense ของ EditMeis นะครับก็จะมีตัวละครประมาณนี้อยู่นะฮะเพิ่งเปิดเหรอเนี่ยเฮ้ยหนึ่งพันเออ ขอถูก
และนี่ก็คือในด่านการรวมตัวเชฟแบบสุดตึงและจังหวะนี้ขั้นตอนแรกนั้นเราก็ทำการปั๊มตัวเงินก่อนเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนอกจากที่ จะใช้เงินนั้น ประทังชีวิตเชฟ
ทุย
ใช้เงินนั้นไปจ้างเชฟหลายตัวนะครับเพื่อทำการปาพิซซ่าเข้าสู่บ้านศัตรูแบบไม่มีใครกินนะตั้งแต่ไม่อร่อยใช่ไหม
และนี่ก็คือโคตระเชฟทำการที่จะปาพิซซ่าเข้าสู่บ้านศัตรูอย่างโหดร้าย และทุกทรมานเท่าที่
เขาไม่แดกก็เหรอไม่แดกใช่ไหมคือไม่อร่อยก็เลยปาทิ้งแม่งเลย
และก็แถมด้วยระเบิด
แบบนี้ใครจะกินฟ้าดูดิครับในการระเบิดเบ้าหน้าศัตรูแบบต่อเนื่องและนี่คือเชฟนะฮะกระทะเหล็กที่ทำพิซซ่าระเบิดให้คุณกินนะฮะถ้าคุณไม่กินคุณก็โดนพิซซ่าระเบิดใส่หน้าคุณ <laughs> นี่มันเชฟโลกไหนวะเนี่ย นี่มันเชฟที่จะส่งคุณไปโลกหน้า หรือจะส่งคุณไปต่างโลกกันแน่ เรามาดูกันนะครับว่า มาทีมโคตรเชฟ จะสามารถพิชิตใน wave ที่ ห้าสิบ ได้หรือไม่ หรือสามารถพิชิตด่านตุรกีกุ๊กกุ๊กที่ยากกว่า Nightmare Mode ในปัจจุบันได้หรือไม่ จริงๆแล้วด่านนี้ก็ยากที่สุดแล้วนะ เอาเลยครับท่านผู้ชม เรามาดูกันว่า ความตึงของเชฟกระทะเหล็ก หรือเชฟยวนเชฟอานเชฟป้อมเชฟตู่นั้น จะตึงขนาดไหนใน wave ที่ เก้า และแบบรวดเร็ว ในการการต้นเกมนั้น ถือว่าเขาทำได้ดีเยี่ยมมากๆ เพราะว่าเป็นตัวละครที่การต้นเกมได้แบบดีเยี่ยม และท้ายเกมก็ไม่ตกเลยแม้แต่น้อย เพราะว่า damage และการโจมตีติด stun เมื่อเกิดเขาเรียกว่าสำลักพิซซ่าหรือ stun ทุย เหี้ยอะไรวะเนี่ย ในการปาพิซซ่าเข้าสู่บ้านหน้าศัตรูจนทำให้ศัตรูนั้นติดคอตาย <laughs> โคตรโคตรเลย ดูดิครับ โดนบุ้มบ้ามบุ้มบ้ามเละ และตอนนี้ผมก็หันไปไปปั๊มตังก่อนนะตอนนี้ต้องปั๊มตังด้วยนะครับ ปั๊มตังสลับกับอัพเชฟ ไม่อย่างนั้น คุณอาจจะไม่มีตังจ้างเชฟมาปากระทะเหล็กใส่หน้าคุณได้ เราก็ต้องปั๊มตังก่อน เพื่อตังไปจ้างเชฟ มาสร้างพิซซ่า แล้วก็ปาทิ้ง <laughs> ช่วยระเบิดรัวจัดเลยให้ตายเถอะ ดูดิครับ พิซซ่าที่ระเบิดนั้นจะรัวขึ้นเรื่อยๆ เมื่ออัพตันขั้นสุดท้าย เขาจะผลิตพิซซ่าได้แบบรวดเร็วและว่องไวมากๆ จนคุณนั้นอึ้งไปเลย โอ้โห ดูดิ โอ้โห นี่มันอะไรวะเนี่ย นี่มันการ stun ที่รวดเร็วและรุนแรงมากๆ แม้ว่าเขาจะมีความไวสูงมากๆ แต่เราก็สามารถ stun หน้าเขาแบบรัวๆ ในการ เอาพิซซ่าฮัท หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์เสิร์ฟเข้าเบ้าหน้าของคุณ <laughs> อย่างโหดนะครับ และตอนนี้ครับใน wave ที่ สิบหก แล้วฮะ อย่างรวดเร็วและว่องไวสุดๆ จริงๆ auto wave ก็ได้นะครับ แต่ว่าเราจะไม่เสี่ยงเกินไป เราต้องทำการวางเชฟไว้เยอะๆ ไม่อย่างนั้นถ้าเราบ้านแตกก่อนเราก็จะไม่ได้หน้าปกยังไงล่ะ ทุยมันเกี่ยวไหมวะเนี่ย ดูดิครับ แม้ว่าจะมีตัวละครที่บินผ่านไปมา และบินอยู่บนท้องฟ้า เราก็เสกพิซซ่าเข้าสู่บ้านหน้าเขาอย่างง่ายดายได้ เฮ้ย มึงเสกพิซซ่าเข้าสู่เครื่องบินเนี่ยนะ อย่างสูงไอ้เจ๊ <laughs> ระเบิดใต้ไปเลย เป็นปุ๋ยไปแล้ว และตอนนี้ครับ ไม่มีตัวลอยอะไรรอดไปได้อย่างเนื้อมือเชฟกระทะเหล็กคนนี้ มันตึงมากๆ และผมก็ทำการวางการ stun ไว้ช่วงต้นเกมก่อน ก่อนที่ผมจะขายมันไปนะครับ เออ จริงๆไม่ต้องวางก็ได้นะ เพราะว่าเชฟมันตึงนะครับผม มันตึงตัวเดียวก็อยู่แล้วจริง <laughs> มันโหดมากนะครับ ถ้ามันรวมตัวกันเนี่ย มันจะขนาดไหนวะเฮ้ยเจ็ดสิบห้าตัวนี่ไม่เหลือเลย ดูโอ้โหในการแจก damage อันมหาศาล และระเบิดเบ้าหน้าศัตรูแบบโหดร้ายทารุณกรรมมากๆ ในการ เอาพิซซ่าฮัทยัดปาก แถมใส่ดินปืนด้วย พิซซ่าใส่ดินปืน ยัดปากและระเบิดคาตูดอย่างทรมานเลยทีเดียวครับ ดูนะครับ โอ้โห เป็นผมนี่ไม่กล้ากินเลยนะเนี่ย และใน wave ที่ สิบเก้า ผ่านไปแบบรวดเร็ว จนหลายคนนั้นแทบจะอ้าปากค้าง ผมก็เลยบอกว่าขาย engineer ซะ และก็วางเชฟกระทะเหล็กให้หมด ทุกคน และเยอะมากๆ ตอนนี้แล้วนะต้นเกมอยู่แล้ว แล้วก็ปั๊มตังตันหมดแล้วนะครับ เหลือแค่วางเชฟแบบเยอะๆ และก็เต็มแบบไปเลย เอาละครับใน wave ที่ ยี่สิบ ครับ มันไวมาก มันไวมากๆ จริงๆ ไม่ต้องใช้ engineer ก็ได้นะครับ <laughs> เพราะเชฟมันตึงกว่าเยอะเลย เพราะว่ามันมี stun ด้วยนะครับ แถมระเบิดโดนรอบๆด้วยนะทำให้ศัตรูนั้นโดน damage เยอะมากๆนะครับ โดน damage ที่กระจายออกไปในรอบตัวนะครับ ถึงว่าวงกระจายมันจะน้อยก็เหอะ แต่ damage มันเยอะจริงๆครับ หมายถึง stun อะแล้วมันก็รัวมากด้วยนะครับ ดูดิครับ ตอนนี้แทบจะไม่มีใครหลุดไปได้เลยครับ โดนระเบิดตายหมด โอ้โหโหดไปหรือเปล่าเนี่ยโอ้ดูดิ เฮ้ย ดูแค่เข้าทางโค้งนะครับ ทางโค้งมรณะโค้งที่สองฮะ ก็หน้าพุนเป็นรังผึ้งแล้วครับ โดนเสิร์ฟพิซซ่าเข้าหน้า <laughs> ไม่เหลืออย่างนี้ ตายแน่ๆ ดูดิครับ โอ้โห อลังการมาก เละเลย ตอนนี้นะครับ ใน wave ที่ ยี่สิบสาม ครับ เกิดอาการค้างจนเละไปแล้วฮะ เอาละครับ ถือว่าเอฟเฟกต์ค่อนข้างจะ smooth นิดนึงนะ smooth ป่าวะระเบิดตุ้มตามขนาดนี้ มัน smooth ตรงไหน และตอนนี้ใครที่จะท้าทาย พลังอำนาจของพิซซ่า ก็จงเปิด Animation Effect ทิ้งไว้ซะ <laughs> หรือเครื่องคุณนั้น อาจจะไปสู่สวรรค์ และได้พักเหนื่อยไปตลอดกาล ทุยนี่ในเครื่องระเบิดไปแล้วเจ๊และตอนนี้ครับ ในการเสิร์ฟพิซซ่าฮัท หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ เข้าสู่เบ้าหน้าศัตรูแบบโหดร้ายภายใน wave ที่ ยี่สิบเจ็ด แล้ว ก็ถือว่าไปได้ไกล และก็ตึงมากๆ เรามาดูกันครับ ว่าเชฟทั้งขโยงนั้น จะไปได้ไกลขนาดไหน โอ้โห แทบจะหลุดมาไม่ได้เลย แค่ช่องเดียวก็ตายซะแล้ว โอ้โห เชื่ออะไรวะเนี่ย นี่มันขีปนาวุธระเบิดปรมาณูปรมาณูเออโคตรเบิ่มกันเลยทีเดียว แม้ว่าเลือดเขาจะเป็นล้าน เขาก็ไม่สามารถหลุดมาได้ เพราะว่าการระเบิดกระจาย damage ขีปนาวุธรอบวงนั้น มันแรงมากๆ เฮ้ย บอกให้ขาย engineer what the fuck และตอนนี้ครับ บอกให้ขาย engineer และวางเชฟเอียนลงไปซะ ไม่อย่างนั้น เราจะไม่รู้ประสิทธิภาพความแท้จริงของเชฟ เพราะว่า engineer นั้นมันทำอะไรตอนนี้ไม่ได้แล้วยังไงล่ะ มันตึง เฮ้ย ถึงว่าจะปิด Animation Effect ออกไปครับ แต่ก็ยังมีนะฮะเม็ดพิซซ่าลอยเข้าหน้าอยู่ครับ แต่ไม่มีระเบิด ก็ถือว่า Animation Effect ทำมาได้ดีนะฮะ ดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ หรือว่าดีแล้วกันนะฮะ ดูดิครับ โอ้โห เลือดเป็นล้าน ก็ไม่เหลือแล้ว เละนะครับผมดูดิครับปาเข้าไปครับ ปาปุ๊บตัวแตกเลยเยี่ยรัวมากๆและนี่คือการผลิตพิซซ่าแบบความเร็วแสงจนหลายคนนั้น เฮ้ยปาเล่นอย่างนี้เลยเหรอพี่นี่มันของกินแสนอร่อยเลยนะแถมยัดดินปืนไข่ให้เขาด้วยนะยัดดินปืนด้วย <laughs> ของกินแสนอร่อยยัดดินปืนนี่มันอร่อยตรงไหนดูดิครับ เละเลยแรงมากๆดู damage เขาดิครับมันล้นหลามจริงๆมันล้นทะลักนะฮะทะลุหลังคาบ้านไปแล้วมันแรงมากโอ้โห นี่ไม่ได้เปิด Adventure Effect เนี่ยผมไม่รู้ว่าใครเปิดอยู่บ้างนะครับแต่ถ้าเปิดอยู่นั้นก็ขอให้คุณนั้นโชคดี <laughs> เดี๋ยวผมเปิดแล้วกันนะครับแต่ไม่ตื่นเต้นเลยและนี่คือโคตรมหาทีมเชฟ ที่ยืนหน้ากันเป็นตรับพร้อมที่จะระเบิดหน้าคุณแต่ยังไม่เยอะพอมันต้องเยอะกว่านี้สิ หรือว่ามีคนวางไม่ครบปะเดี๋ยวนี้ใน wave ที่สามสิบแปดแล้วนะครับ เราต้องอัพให้มันตันก่อนนะฮะ และพออัพตันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปขายตัวเงินที่อยู่ด้านหลังให้หมดครับเพื่อทำการวางเชฟให้เต็มทั้งหมด เจ็ดสิบห้าตัวครับมาตอนนี้ใน wave ที่สามสิบเก้าแล้วครับถือว่าไปได้ไกลและไปได้ดีมากๆแต่จะไม่มีอะไรหลุดมาได้เลยครับ ถึงว่าจะข้าม wave ไปเรื่อยๆก็ตาม มันก็ยังตึงเหมือนเดิมครับ เฮ้ยใน wave ที่สี่สิบแล้วทุกคน ก็คือแทบจะไม่มีอะไรหลุดเลยมันโดนตันดูดิระเบิดมันแรงมากนะ ระเบิดมันรอบวงแล้วก็โดนตันเนี่ยคือแบบน่ารำคาญสุดๆนะครับถือว่าเป็นตัวละครที่สตันได้ดีเยี่ยมกันเลยทีเดียวใน wave ที่ สี่สิบสองแล้วครับและตอนนี้ นะฮะถึงว่าจะมีตัวสตันที่บินผ่านไปผ่านมาครับเลือดเขาก็ไหลเป็นน้ำเลยนี่เลือดสี่ล้านจริงป่ะวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยนี่มันสี่ล้านจริงป่ะเนี่ยดูดิครับโอ้โหแทบจะไม่เหลือเลือดอ่ะ โอ้โหเลือดหลักล้านนะหายวับไปกับตาเลยมันแรงมาก เฮ้ยนี่นี่เกรงใจเลือดล้านพี่บ้างน้อง ดูครับผมเลือดสิบล้านครับ สิบล้านหายไปเลยแป๊บเดียวนะฮะ โอ้โหฟักและตอนนี้แทบจะตันหมดแล้วครับ มันจะถึงเวลาแล้ว ที่ผมนั้น จะต้องไปขายตัวเงินแต่ยังก่อนยังก่อนตอนนี้ตัวนี้ยังไม่ตันครับโอ้โหเดินออกมาแค่ซอยหน้าปากซอยหน้าบ้านน่ะยังตายแล้ว <laughs> มันตึงมากดูครับระเบิดครับโอ้โห เป็นพลุเลยครับตอนนี้บ้านใครจุดพลุวะเนี่ย <laughs> แต่กระจุย ต้องดูแบบตัววิ่งไวๆมาเว้ยเราจะเห็นความแบบ ความระเบิดแบบรวดเร็วอ่ะมันจะ แบบรัวมากนะครับต้องดูไอ้พวกกิจนะฮะ บอกคำเดียวนะครับความไวแสงจะจัดดูแสงวิบวับนั่นสิครับ มันอลังการจริงๆ ดูฮะเชฟแต่ละตัวครับทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ ค่าจ้างเนี่ยไม่สูญเปล่าจริงๆครับกระจายไวมากๆโอ้โห damage นะฮะโอ้โหดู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 ปู เฮ้ยกิดความเร็วแสงโผล่มานะฮะเพียงไม่ถึงสองวินาทีก็ตายแล้วครับ ไวมากๆนะฮะตอนนี้ครับใน wave ที่สี่สิบห้าครับ การระเบิดเป็นพลุแตกนั้น มันตึงจริงๆเฮ้ยเดี๋ยวนะ มีคนหลุดไปหนึ่ง มีคนหลุดไปหนึ่งครับ ไม่นะ <laughs> เฮ้ยครับเปิด Animation Effect เหรอตอนนี้ครับหลุดไปหนึ่งแล้วครับ โอ้โห คอมไม่ไหวฮะหรือว่ามือถือ แอล จี ระเบิดคามือไปแล้วเอ้า หลุดไปอีกหนึ่งแล้วตอนนี้เหลือสามคน <laughs> เชฟเชฟหายลงไปเรื่อยๆไปไปมาเหลือสองเหลือหนึ่งคนเหลือผมคนเดียว <laughs> เฮ้ยเชฟเราได้นะฮะ แตกไปทีละคนสองคนครับเชฟไม่เหลือแล้วฮะ เอาแล้วครับเชฟเหลือแค่สามคนเท่านั้นหายไปไหนกันหมดวะเนี่ย โอ้โหทนแรงระเบิดไม่ไหวเออ เฮ้ยเฮ้ยเรียกหนึ่งหกเก้าเข้าบ้านเขาทีครับผมน่าจะเดทแล้ว <laughs> เฮ้ยกลับมาแล้วครับหนึ่งคนเอ้าเลยคนไปไหนอ่ะ มีคนหลุดไปตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ยไม่ได้ดูเลยครับตอนนี้ นะพุ่งเข้ามาในเวฟที่สี่สิบเจ็ดแล้ว ยังไม่เห็นอะไรเลย เฮ้ยเขาหลุดไปแล้วตอนนี้ครับคนที่ห้ายังไม่มาเลยครับ คนที่ห้ามือถือไหม้ไปแล้วครับกำลังฉีดถังดับเพลิง <laughs> น่าจะไหม้แล้วนะฮะ เละนะครับผมตอนนี้ตอนนี้ครับระเบิดครับแชร์ขีปนาวุธนี่มันรุนแรงจริง โอ้โหมันแรงมาก นี่มันอะไรกันเนี่ย สี่สิบสี่สิบแปดแล้วครับท่านผู้ชม ถือว่าขีปนาวุธอันรุนแรงนี้ นะฮะจะไม่ใช่อาวุธแต่เป็นของกินก็เถอะครับตอนนี้ผมขายตัวเงินทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ทำการวางพิซซ่าไว้อีก นะครับ ทั้งหมดห้าตัวตรงนี้เลย นี่ผมวางพิซซ่าไว้เลยครับห้าตัว สรุปจะเรียกเชฟหรือว่าพิซซ่าวะเนี่ยเชฟพิซซ่าแล้วกันดูครับระเบิดครับโอ้โหรุนแรงจริง นะฮะเดี๋ยวปิด Animation Effect ไว้ก่อนครับใน wave สุดท้าย เราจะได้เห็นเลือดบอสแล้วฮะแต่คนที่ห้ายังไม่มาเลย <laughs> มันหายไปเลย เฮ้ยใครก็ได้ไปดูบ้านเขาทีฮะว่าเขาอยู่บ้านหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยผมหายไปเลยตอนนี้ตอนนี้ครับเชฟเยอะมากแต่คงไม่ครบเจ็ดสิบห้าครับ เพราะมีคนหายไปหนึ่งฮะ น่าจะโดนระเบิดคามือไปแล้ว <laughs> เดท โอ้ดูครับโอ้โหการกระจายพิซซ่าครับใน wave สุดท้ายเขาน่าจะเข้ามาไม่ทันเอ้าใน wave ห้าสิบ โอ้โหเลือดไม่เยอะเลยดันเหลือสามคนเหลือแค่สิบสองล้านเท่านั้นครับโอ้โหแย่เลยครับตอนนี้เชฟหายไปครึ่งหนึ่งฮะ <laughs> เชฟระเบิดไปแล้วถึงว่า จะมีแค่เลือดแค่สิบสองล้านครับโอ้อยากเห็นเลือดห้าสิบล้านหกสิบล้านยังเลย ไหลเป็นน้ำเลยนะฮะ โอ้โหโนหนึ่งโนหนึ่งในตัวละคร damage เลยครับยกให้เลย แรงมาก <laughs> ทั้งต้นเกมและหลังเกมครับถือว่าเป็นตัวละครที่ โหดมากครับ ตอนนี้เหลือสองคนแล้วหายหมดนะ เฮ้ยด่วนไปเช็คด่วนเขาอยู่บ้านไหมเนี่ยไม่ก็คอมระเบิดนะฮะ เรียบร้อยคาบ้านไปแล้วครับ <laughs> เละแน่นอน เละ